สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนควงไม้แบดในคลิปที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในบ้านฟ้านะครับสามล้านกว่าวิวนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไง วิธีแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบที่โค้ชหมูควงในคลิป ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาตรงสามเหลี่ยมตรงมือเนี่ยเข้าไปตรงทีจอย ขั้นตอนที่สองเราจะแกว่งด้ามไม้ไปด้านหลัง นะ แกว่งด้ามไม้ไปด้านหลัง เพื่อให้ก้านไม้เนี่ยไต่ตรงมือเรา แล้วมือของเราจะมาจับตรงด้ามพอดี ไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีของโค้ชพี่ปั๊บที่ทำในคลิปนะครับ
วิธีที่ผมทำในแบบคลิปนี้นะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราใช้นิ้วชี้วางไว้ตรงนี้ อ่าวางไว้ตรงนี้อ่าใช้นิ้วกลางประคองหน่อยก็ได้นะกันร่วงอ่าวิธีที่สองให้เราแกว่งแกว่งงี้ก่อนนะอ่าแกว่งงี้ก่อน วิธีที่สามเราควง ควงค่อยๆค่อยๆควงก่อนหาบาหาศูนย์มันให้เจอ หา balance มันให้เจอ อ่าพอทีเนี้ยพอเราทำได้ปุ๊บมันจะ ชำนาญเลย อ่า
นี่ก็เป็นวิธีควงไม้แบบเท่ๆนะครับ ไว้ฝึกทำกันเล่นๆที่สนามได้นะ แล้วระวังไม้หักด้วยนะครับ